มาชมบ้านน้องสาวนะคะ นี่คือบ้านน้องนาของเรา อุ้ยดอกไม้สวยจังเลยเธอ ป้าดอกไม้คืองามแท้ สีแดงก็แดงสดเลยแหม อุ้ยทุกคน ดอกไม้สวยมากๆเลยดอกกุหลาบ น้องนาปลูกดอกไม้สวยมากนะจ๊ะ ไอ้วอนมากหลายบัดนี้ โอ้ยชอบหลาย สวยเนาะ สวนดอกไม้นะจ๊ะ นี่ดอกไหนก็บ่งามเท่านี่เฮ้ยวอน มันแดงสดค่ะขนาดเลยดิเนี่ย วันนี้น้องรัดมาตัดหญ้านะจ๊ะ ตัดหญ้าให้น้องนานะจ๊ะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
ครับ
นึกว่าเธอยังไม่ตื่น ว่าเอ๊ะรัดไปตัดหญ้าให้นายังอะ
มาด้วยครับ
นี่คือน้องนกใช่ไหมน่ะ
ใช่ครับ
น้องนก สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะ FC
อุ้ยสวัสดี FC ว่าสันว่าเพิ่นจำได้
มาหอบหญ้าด้วยกันนะคะ
มาหอบหญ้าด้วยกันว่าสันว่า เอาหอบหญ้าด้วยกันวันนี้ โอ้พี่นาให้มาตัดหญ้ากัน
จ้ะ
โอ้ยเก่งแถวันนี้ได้จักบาทเนาะวันนี้แบ่งดึงเด้อ
ค่ะ
เอาค่าจ้างมาแบ่งกินส้มตำเลยเด้อ
ค่ะ
น้องนกนะคะ เป็นน้องสาวของน้องรัตนะจ๊ะ
อันนี้คือไม้กวาดนะคะ
<laughs>
อันนี้คือเข่งไอ้ไม้นะคะท่านผู้ชม
ตัดให้มันสั่นนะ ตัดแล้วก็กวดทิ้งบ่
จ้ะ
อืม แล้วพี่นาให้เอาหญ้าไปไว้ไหน ไปไว้หนาดินนี่
ทิ้งค่ะ ค่ะทิ้งในคลองค่ะ
โอ้ ไปไว้โคนต้นไม้บ่
ค่ะ คลองค่ะไม่ใช่แถวต้นไม้ เอาไปทิ้งในคลอง
ถ่ายวิวบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชม นี่บ้านของน้องสาวสวนของน้องนะคะ ฝนเริ่มตกลงมา บรรยากาศก็ดีดี อากาศก็ดีนะคะทุกคน นู่นน่ะเพิ่นเลี้ยงเป็ดตินก พี่นาเลี้ยงเป็ดนี่น่ะ โอ้ เล้าเป็ดนะคะ ข้างหน้าของเรา วิวธรรมชาติบ้านเรา สวยๆนะคะทุกคน น้องก็จะปลูกหญ้าหน้าบ้าน แล้วก็จะจ้างน้องนกน้องรัดมาตัดหญ้านะคะ
พี่วานมาทำอะไรคะ
พี่วอนก็เดินชมวิว <laughs> พี่วอนชอบหลายวิวสวยๆ วิถีชีวิตของบ้านเรานะคะ อยู่กับธรรมชาติล้วนๆเลย บ้านของน้องสาวทาสีสวยสวย สวยงาม ด้านนี้ก็จะเป็นคลองน้ำ คลองน้ำน้องสาวก็จะปั๊มมาใช้สอยได้นะคะ เอามาอาบได้ เอามารดน้ำต้นไม้ได้ อยู่กับธรรมชาติล้วนๆเลย หญ้าไม่นานมันก็ยาวเนาะแป๊บเดียวเนาะ
อันนี้มะขามหวานดกดกค่ะดอกมัน
ต้นนี้มะขามหวานนี่
มะขามหวาน
เออเนาะตอนนั้นที่เรากินน่ะเนาะ
ดอกมันยังดกอยู่
ดีเลยนกวันนี้แดดไม่ร้อน
ค่ะ
กวาดสบายสบาย เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย หญ้าเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะ บ้านน้องสาว สวยๆ
FC มากวาดยาด้วยกันนะคะ
ทาด้วยสีฟ้า
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ใส่ถุงมือด้วยน้องนกขยันขยัน
ถุงมือค่ะถ้าไม่ใส่ถุงมือมันจะ น้ำค้างค่ะ
มันจะโดนเสียนเนาะ
ค่ะมาแล้วค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะถุงมือ
เสี้ยนจะตำมือ <laughs> น้องสาวต่างแม่เป็นคนอารมณ์ดีนะคะ ให้ชมบ้านสวยๆของน้องสาว มันเป็นไรล่ะเครื่องอะ ฮะ
สบายเดิน
อ๋อตะไบ
ใหญ่
อ๋อวันนี้ตัดไปสวนใหญ่เลยนี่ ตัดหมดไหมล่ะวันนี้
ไม่หมดหรอกครับประมาณอีกครึ่งวันพรุ่งนี้
ต้องต่อพรุ่งนี้ด้วย ดีเนาะวันนี้แดดมันไม่ร้อน
ใช่ครับ
นี่ด้านหน้าของหน้าบ้านนะคะ ด้านขวาก็คือเป็นครัว อยู่ที่นี่อากาศดีนะคะทุกคน ลมเย็นสบายสบาย ไอ้นก โชว์ไม้กวาด
วันนี้น้องนกสู้งาน
แดดบ่ร้อนไง เพิ่นก็เลยสู้ไหว
แดดร้อนไม่เอาแล้ว
คลิปนี้แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ